สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังอยากที่จะเลิกบุหรี่นะคะ หรือว่าอยากจะลดปริมาณการสูบบุหรี่ลงในแต่ละวันนะคะยุ้ยก็มีวิธีการกดจุดบริเวณฝ่าเท้ามาแนะนำให้เพื่อนๆไปฝึกทำกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ จุดที่เราใช้นวดจะเป็นบริเวณนิ้วโป้งนะคะ เราก็ทาน้ำมันหรือว่าจะเป็นยาหม่องก็ได้ค่ะ จุดแรกจะเป็นจุด นิ้วโป้งด้านในส่วนบนที่ติดกับนิ้วชี้นะคะ ใช้ตรงนี้นะคะ กดลงไปแล้วก็ลูดลง สี่สิบ ครั้งนะคะ กดลงไปลูดลง สี่สิบ ครั้ง จุดที่สอง ติดกับนิ้วชี้ด้านในเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะต่ำลงมาจากจุดแรกนะคะ สี่สิบ ครั้งเหมือนกันค่ะ จุดต่อไปจะเป็นจุดนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งลูดลงมาเหมือนเดิมนะคะ การกดให้ลงน้ำหนักด้วยนะคะ ค่ะ สี่สิบ ครั้งเหมือนกันค่ะ และบริเวณนี้นะคะ ลูดลงค่ะ หรือว่าจะใช้นิ้วชี้ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ลูดลง สี่สิบ ครั้งเหมือนกันนะคะ จุดเหล่านี้เขาก็จะสะท้อนไปยังสมองของเรานะคะ สมองเล็กสมองใหญ่ ต่อมใต้สมอง จมูกนะคะ ทำให้สมองของเราโล่งโปร่งสบาย จมูกโล่งขึ้นนะคะ จุดต่อไปค่ะ จะเป็นบริเวณนี้นะคะ ร่องกลางระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ กดลงไป สี่สิบ ครั้งเหมือนกันนะคะ ให้ทำทั้งสองข้างนะคะ ซ้ายขวา ทำเช้ากลางวันเย็นได้เลยนะคะ ให้หมั่นทำนะคะ เพื่อลดปริมาณการสูบบุหรี่ลงค่ะ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆ หรือว่า ทำจริงๆจังๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเลิกบุหรี่ไปได้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นทั้งห้าจุดนะคะที่เราใช้นวดนะคะ ค่ะ เพื่อที่จะทำให้การ ลดปริมาณการสูบบุหรี่ลดลง หรือว่าทำให้เราเลิกบุหรี่ไปได้ในในที่สุดนะคะ แต่ว่าเราต้องหมั่นทำนะคะ เช้ากลางวันเย็น หรือว่า ถ้าเรามีเวลาว่างนะคะ แล้วเราอยากที่จะสูบบุหรี่ ลองเป็นนวดนิ้วโป้งก่อนนะคะ เพราะว่า ตัวสารนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่อะค่ะเวลาที่เราสูบเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้สมองโล่งโปร่งสบาย เสร็จแล้วเราจะ มา บรรเทาอาการอยากสูบบุหรี่ด้วยการที่เรามานวดบริเวณนิ้วโป้ง ก็จะสะท้อนไปยังสมอง ทำให้สมองของเราโล่งโปร่งสบายเช่นเดียวกันค่ะ พอหลังจากที่เรานวดก่อนที่เราจะสูบบุหรี่ มันก็จะทำให้ การสูบบุหรี่ก็จะไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ อาจจะทำให้ บุหรี่นั้นรสชาติเปลี่ยนไปไม่อร่อยเหมือนที่เราเคยสูบค่ะ ลองไปฝึกทำกันดูแล้วก็เอาผลลัพธ์มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะสำหรับใครที่นำไปฝึกนะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังอยากที่จะลดปริมาณการสูบบุหรี่หรือว่าอยากที่จะเลิกสูบบุหรี่นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ